คนท้องหมอแนะนำฉีดวัคซีนโควิดไหมคะอันนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะจริงๆหมอก็อยากจะมาคุยเหมือนกันนะคะ คือถ้าถามในความเห็นหมอตอนนี้นะคะ วัคซีนโควิดในคนท้องอ่ะมันค่อนข้างมี Data แล้วนะคะว่ามันค่อนข้างปลอดภัยนะคะค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะคะสำหรับ การฉีดวัคซีนในคนท้องนะคะและก็ ปัจจัยที่หมอบอกว่าควรฉีดมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือ1ในคนท้องนะคะถ้าหากเป็นโควิดแล้วนะคะอาการจะรุนแรงกว่าคนปกติทั่วไปนะคะเพราะว่าในคนท้องเนี่ยภูมิในการต้านไวรัสเนี่ยจะน้อยกว่าคนปกตินะคะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเขาจะลดภูมิลงนะคะในเรื่องของการต้าน เชื้อที่อยู่ในเซลล์เพราะว่าเขาจะป้องกันเด็กนะคะเพราะเด็กเนี่ยก็คือเป็นเซลล์เหมือนกันเนาะเป็นสิ่งแปลกปลอมแบบที่เป็นเซลล์เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดภูมิเรายังทำงานเท่าเดิมเนี่ยเราก็จะไปต้านเด็กด้วยก็ทำให้แท้งได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะร่างกายเขาฉลาดเขาก็จะลดการทำงานของภูมิเนี้ยลงนะคะทำให้ผลเสียก็คือถ้าเราติดเชื้อที่อยู่ในเซลล์อ่ะเราจะเป็นรุนแรงนะคะเชื้อตัวนั้นก็คือไวรัสนั่นเองนะคะเราก็จะเป็นรุนแรงกว่าคนปกติทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโควิดเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เรามีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงแล้วก็ลงปอดได้มากกว่าคนทั่วไปนะคะข้อแรกเนาะข้อ2ก็คือนะคะตอนนี้โควิดนะคะเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มันหายไปนะคะเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วแล้วก็ ช่วงหลังๆเนี้ย กาดของเราตกลงเยอะเนาะแล้วก็เราเป็นคนท้องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการแบบ ไม่พบเจอผู้คนเลยอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการติดอ่ะแล้วเราเป็นคนที่ภูมิต่ำอยู่แล้วอ่ะเราจะติดง่ายอยู่แล้วแล้วก็ติดก็ติดรุนแรงด้วยนะคะต่อมาข้อที่3ก็คือ เนาะ วัคซีนเนี่ยนะคะตอนนี้ข้อมูลเนี่ยเริ่มมีความปลอดภัยระดับสูงแล้วนะคะสามารถที่จะฉีดได้อย่างสบายใจนะคะข้อที่4นะคะก็คืออันนี้เขาเชื่อว่านะคะภูมิที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดไปหาน้องได้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาแอสซูมว่าเหมือนคล้ายๆกับการที่เราฉีดคอตีบาดทะยักไอกรนเนี่ยภูมิส่วนหนึ่งมันจะพาไปหาน้องแล้วทำให้น้องเนี่ยมีภูมิตอนแรกเกิดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยข้อมูลเนี่ยหมอก็ยังไม่ได้ดูตื้นลึกหนาบางมากแต่ว่านะคะดีกว่าเราไม่ทำอะไรเพราะว่าเด็กแรกเกิดนะคะเขายังฉีดวัคซีนโควิดไม่ได้ถูกไหมคะแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะหนีจากการ แบบติดได้อะคือใส่แมสก็ไม่ได้นึกออกปะแล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวอย่างเงี้ยมาไม่มีอาการมาอย่างเงี้ยแล้วมาติดอย่างเงี้ยน่าสงสารนะคะแบบเด็กที่แบบเดือน2เดือนแล้วเป็นโควิดอ่ะ เขา suffer มากนะหมอว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะส่งภูมิไปหาน้องได้และทำให้แรกเกิดเขามีภูมิป้องกันโควิดเนี่ยหมอว่าโอเคนะคะเพราะนั้นถ้าเป็นหมอหมอแนะนำให้ฉีดนะคะแนะนำเลยนะคะ